เดี๋ยวพาพี่น้องมาดูนะครับว่าการดูแลแหนแดงยังไงนะครับ ให้มีใช้ตลอดในสวนและไม่มีการสูญพันธุ์นะครับ พี่น้อง ครับสวัสดีครับ ช่องสุดาฟาร์มพบกับพี่น้องเช่นเคยนะครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศในบ้านสวน ของสุดาฟาร์มนะครับ พี่น้อง ก็มี FC หลายท่านนะครับ ได้ โทรมาสอบถามเรื่องแหนแดงนะครับ เคล็ดลับในการดูแลแหนแดงง่ายนิดเดียวนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปดู แหนแดงที่เรา เก็บเอาไว้ขยายพันธุ์ แล้วก็จะพาพี่น้องไปดูแหนแดงอยู่ในสวนที่เป็นแปลงนะครับ พี่น้อง แต่ก็พาพี่น้องมาดูแหนแดง ที่ เราเก็บไว้ขยายพันธุ์นะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูก่อนนะครับ นี่แหละครับมีไม่มากนะครับ อันนี้ ผมทำไว้อย่าให้มันสูญพันธุ์นะครับ พี่น้อง ก็มีสองอย่างนะครับหากว่าพี่น้องมีอ่างหรือมีท่อ นะครับ ลักษณะนี้นะครับ อันนี้เป็นถัง200 ลิตรผมตัดนะครับ เพียงแต่เอาแหนแดงมาขยาย เล็กนิดเดียวแบบนี้นะครับ เขาก็ เป็นแล้วนะครับ และเราก็หยิบ ใส่พืชผักไปเรื่อยๆ เวลามันเต็มอ่าง นะครับ พี่น้อง แล้วก็เก็บไว้ในที่มีแสงแดดร่ำไรลักษณะนี้นะครับ นี่แหละครับที่ ร่มหน่อย เดี๋ยวพาพี่น้องไปดูแปลงที่เราขยายพันธุ์ไว้ นะครับ ในสวนเต็มรูปแบบเลยนะครับ พี่น้องครับ เดี๋ยวเราไปดูด้วยกัน นี่แหละครับพี่น้อง อันนี้ก็เป็นแปลงแหนแดงของเรานะครับ ซึ่งเราทำไว้2แปลงนะครับ อยู่ในแปลงสวนกล้วยหลังบ้านนี่แหละครับ พี่น้อง ก็พี่น้องดูนะครับ เราใช้วัสดุง่ายๆนะครับ ใช้อิฐบล็อกนะแบ่งเป็น3ชั้นนะครับ อิฐบล็อก3ชั้น สำหรับ2ชั้นแรกเราก็ปูด้วยผ้าสีดำนะครับพลาสติกสีดำ อีกชั้นบนเราก็เอาไว้สำหรับเดินนะครับ พี่น้องครับ นี่แหละครับ พี่น้องดูแล้วก็สวยงามมาก หากว่าพี่น้องทำลักษณะนี้นะครับ ได้ใช้แน่นอนนะครับ อันนี้สุดาฟาร์มเราตักทุกวัน
จึงนำเสนอให้พี่น้องที่ติดตามได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ เกี่ยวกับเรื่องแหนแดงนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องได้ดูคลิปนี้นะครับ ก็สามารถที่เอาไปใช้ได้ เป็นแนวทางให้พี่น้องที่ติดตามได้ดูนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับ จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ